นั่นไงนรกจะกินกระบาลซะแล้วอีโคคาร์อีกหลายๆคันที่กำลังจะปรับลดราคาปรับลดทั้งเต็นท์ได้ข่าวว่าลูกท่านหลาน ไม่ใช่เจ้านายนั่นไงนรกจะกินกระบาลซะแล้วนะเจ้านายก็ปรับลดราคาสำหรับแบรนด์ Suzuki Ciaz แล้วก็อีโคคาร์อีกหลายๆคันที่กำลังจะตามมานะกำลังปรับลดราคาทุกคันนะครับผมมาเดินดูกันดีกว่านะครับผม Suzuki Ciaz มันมีกี่คันนะสามสามคันปรับลดราคาโอ้โหไม่พูดเหมือนเยอะเลยปรับลดทั้งเต็นท์สามคันไม่จะบอกว่าอีโคคาร์ปรับลดราคาทั้งเต็นท์แต่วันนี้ผมจะพามาดู Ciaz ก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าคันแรกกันเลยดีกว่าใช่ Ciaz ไหมอ๋อ Ciaz อยู่นี่ว่ะมองไปทางนู้นอันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ตัว จี แอล นะคะตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนตกเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ สี่หมื่น ครับผมนะสภาพโดยรวมสวยครับผมนะสีเดิมๆบางๆดูช่องฟงช่องไฟไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับลูกค้าอันนี้เจ้าของเก่าก็ลงแม็กมาให้ด้วยนะแม็กเป็นของดีเจนครับผมส่วนยางนี่ดอกยังเหลือใช้งานได้ยาวๆนะครับส่วนภายในไม่เสื่อมไม่โทรมนะครับลูกค้ามาดูกันก่อนอันนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาครับผมนะหัวเกียร์แต่งซิ่งแต่ถ้าอยากได้ของเดิมแจ้งได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังตัดด้ายแดงให้ทรงสปอร์ตนะครับผมเกียร์นี่ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมคือตัวถังมันใหญ่นะถ้าเทียบกับรถทั่วไปมันเทียบเท่า วี โอ Vios เอาติดเลยนะความใหญ่ความนั่งสบายของเขาอะแต่ถ้าเป็นอีโคคาร์อื่นๆอะมันอาจจะอึดอัดอันนี้คันแรกครับลูกค้านะปี สองพันสิบแปด นะค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับผมอันนี้ปรับลงมาจาก สองร้อยสี่สิบเก้า เลยนะปรับอีกกี่หมื่นวะเนี่ยประมาณ สี่หมื่น นะครับผมปรับลดราคากันไปเลยนะครับอันนี้ปี สิบแปด นะ สามพัน กว่าบาทครับผมสามคันแรกนะคันต่อมาสีดำเหมือนกันครับลูกค้าแต่ลูกค้าบอกว่าอันนั้นมันเกียร์ธรรมดาแสนเก้าเก้าขับไม่เป็นเป็นออโต้ได้ครับลูกค้าทางนี้เลยอันนี้ครับ Suzuki Ciaz เกียร์ออโต้ครับลูกค้านะอันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะอันนี้ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าเป็นตัว จี แอล นะค่าตัวอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถอีโคคาร์สภาพสวยๆปีใหม่ๆไมล์น้อยๆลงแม็กให้เรียบร้อยครับผมคันนี้เลยนะอ่ามาดูภายในกันหน่อยครับผมภายในบอกเลยว่านะพวงมาลัยได้เป็นสามก้านเกียร์ออโต้เบาะผ้าไม่อมความร้อนสภาพโดยรวมโคตรกริบนะครับลูกค้านะสวยๆเลยใครได้คันนี้ไปปีใหม่ๆครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ราคาตัวเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วไมล์ของเขาใช้น้อยน้อยมากจริง สองหมื่นโลไม่น้อยกว่ามอเตอร์ไซค์ อีกคันหนึ่งแล้วกันคันสุดท้ายแล้วของเรา Suzuki Ciaz นะครับผมอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Suzuki Ciaz ปี สิบเจ็ด ครับค่าตัว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเป็นตัว จี แอล นะครับมาดูภายในหน่อยได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าคันนี้ปี สิบเจ็ด แสนเก้าเก้าได้เกียร์ออโต้ครับผมนะข้างหลังถามว่ากว้างนั่งสบายไหมโคตรกว้างครับลูกค้าเทียบเท่า Vios Altis ได้เลยนะเพราะว่าใน segment เดียวกันเนี่ยตัวถังมันใหญ่ที่สุดแล้วสนใจด้วยจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับผมที่ดรีมคาร์นะเพราะว่ารถที่ดีอ่ะรวมอยู่ที่ดรีม